ที่องค์การบริหารส่วนตำบลภูน้ำหยดตำบลภูน้ำหยดอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ28กรกฎาคม2567โดยมีนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่2กล่าวรายงานพร้อมด้วยนายสืบพงษ์นิ่มพูลสวัสดิ์นายชนกมากพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์หัวหน้าส่วนราชการแพทย์พยาบาลอสม.เข้าร่วมนายแพทย์โสพลเอี่ยมสิริถาวรรักษาการในตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่2กล่าวว่ากระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดแผนยุทธศาสตร์และภาพอนาคตระบบสาธารณสุขไทยยกระดับระบบบริการสาธารณสุขที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาตินโยบายของรัฐบาลและความต้องการด้านสุขภาพของประชาชนลดความเหลื่อมล้ำในการรับบริการความแออัดและระยะเวลารอคอยการรักษาโดยเฉพาะโรงพยาบาลในเขตเมืองตลอดจนโอกาสในการเข้าถึงบริการสุขภาพของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลและคุณภาพการบริการที่ประชาชนได้รับในปี 2567 กระทรวงสาธารณสุขจึงมีนโยบายขับเคลื่อนโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นายแพทย์โสพลกล่าวต่อว่าการดำเนินโครงการดังกล่าวมีการจัดบริการหน่วยแพทย์เฉพาะทางและจิตอาสาในพื้นที่ห่างไกลเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการให้กับประชาชนกลุ่มเสี่ยงและคัดกรองความเสี่ยงในโรคที่เป็นปัญหาสำคัญของประเทศจัดกิจกรรมตามแผน Minimum Service Package 7 คลินิกในวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่อเนื่องตลอดทั้งปี 2567 ประกอบด้วยคลินิกคัดกรองมะเร็งตับและมะเร็งท่อน้ำดีคลินิกคัดกรองมะเร็งปากมดลูกคลินิกคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ลำไส้ตรงคลินิกคัดกรองมะเร็งเต้านมคลินิกตาในเด็กและผู้สูงอายุคลินิกทันตกรรมคลินิกกระดูกและข้อเพื่อเพิ่มโอกาสการเข้าถึงบริการคัดกรองโรคของประชาชนในพื้นที่ห่างไกลธุรกันดารและพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นซึ่งขาดโอกาสในการเข้าถึงบริการสาธารณสุขให้สามารถเข้าถึงบริการได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมสะดวกได้รับการค้นหาและรักษาโรคในระยะเริ่มต้นได้อย่างทันท่วงทีลดอัตราการป่วยและเสียชีวิตจากโรคที่เป็นปัญหาสำคัญช่วยทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการรักษาพยาบาลทั้งของประชาชนและรัฐบาล